ทั้งเบิดในการปฏิบัติธรรม สติสำคัญที่สุด ให้ทุกคนทำความเข้าใจกับคำว่าสติ สติแปลว่านึกถึง เฮานึกถึงคำบริกรรมพุทโธ ก็ให้มันพุทโธอยู่จั่งซั้น เฮานึกถึงบทสวดมนต์ บทนะมัตถุพุทธานัง ก็เอานะมัตถุพุทธานังอยู่จั่งซั้น ทีนี้ถ้าเฮาเกิดคิดไปถึงเรื่องอื่น ก็แสดงว่าสมาธิขาดแล้ว พอเกิดสมาธิได้ พยายามให้รู้เท่าทันเหตุ เหตุทั้งหลาย ก็คือเหตุอันใดที่เฮ็ดให้สมาธิมันตั้งมั่น เหตุโดยการมีสตินึกถึงนี่เอง ฉะนั้นมรรคเป็นต้น ผลเป็นปลาย ที่จริงมรรคกับผลก็อยู่นำกันนั่นแหละ จงทำเหตุให้ดี จึงว่าเฮาต้องการสมาธิ เฮาก็ต้องตั้งสติให้ดีในการนึกถึงพุทโธจั่งซี้ เวลานั่งก็ขอให้มีลมหายใจกำกับไปพร้อม สมาธิสิตั้งมั่นหรือบ่ตั้งมั่น ขึ้นอยู่กับสติของเฮาเอง ขณะใดที่เฮามีพุทโธ ก็แสดงว่าสมาธิเฮาก็อยู่ในหั้นล่ะ เป็นไปตามลำดับของมันเอง ลำดับขั้นต้น ขณิกะสมาธิ ลำดับขั้นกลาง อุปจาระ ลำดับขั้นสูงสุด คืออัปปนาสมาธิ นั่นแหละ เฮาสิได้ตามลำดับใดก็ขึ้นอยู่กับสติของเฮา ยืนเดินนั่งนอนได้ทั้งนั้นแหละ ว่าให้ทุกคน บัดนี้เฮามาพูดถึงเรื่องของความเกิด เรื่องของความตาย แล้วไปเปลี่ยนภพภูมิใหม่ แล้วเฮามาหาต้นเหตุ สาเหตุของความเกิดของทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ซึ่งมีชีวิตทั้งหลายแหล่ ก็คือใจ ถ้าเฮาควบคุมใจได้ บ่ให้มันคิดไปเรื่องใดก็แล้วแต่ที่บ่มีความกังวล บ่มีอารมณ์ อารมณ์ที่พอใจและบ่พอใจสองอย่าง อันนั้นละเอิ้นว่าดับเหตุมันได้แล้ว ถ้าเฮาคิดถึงบุคคลผู้นั้นผู้นี้ เกิดความกังวล เกิดอารมณ์ความรู้สึกที่บ่พอใจ อันนั้นแหละ ภพชาติก็เกิดขึ้นแบบนั้นเอง แม้นพอใจในความลุ่มหลง ที่เฮาก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังคือเป็นห่วงน้อ จั่งซี้เนาะ อันนั้นก็เกิดคือกัน ฉะนั้นจงพยายามทำเหตุ ก็คือดับเหตุ หยุดเหตุ โดยการเฝ้าสังเกตความคิดนั่นแหละ บ่ให้มันคิดปรุงแต่งออกไป ให้มันเป็นนั่นเป็นนี่ เรื่องนั่นเรื่องนี้ ให้มันเป็นไปได้ดังใจนั่นเอง ฉะนั้นเฮ็ดเหตุให้มันถึงเถอะ ผลมันสิได้เอง เหตุก็คือสตินั่นแหละ ถ้าสติเฮาพอทัน ต่อไปในการคล่องแคล่ว ถ้าแยกทีละอย่าง ถ้านั่งสมาธิมันก็จับลมหายใจได้ ถ้าบ่นั่งมีการยืนกับเดินหรือวิ่งหรือทำงานจั่งซี้ ก็ให้เอาเฉพาะคำบริกรรมไว้ จั่งว่าสติสำคัญที่สุด เอาคำบริกรรมไว้ ผู้ใดสิเอาพุทโธหรือสิเอาบทใดบทหนึ่งได้ทั้งนั้นแหละ เพื่อให้เกิดความเคยชินในการบ่คิดปรุงแต่งเรื่องอื่นๆ เราต้องควบคุมความคิดเฮาให้มันได้ เพราะว่าสาเหตุแห่งความเกิดทั้งเบิดอยู่ที่การคิดนี่เอง คิดปรุงแต่งเพื่อให้เกิดความอยากได้ดังใจนั่นแหละ ถ้าเฮาควบคุมความคิดบ่ให้เกิดความอยากได้ดังใจได้ มันก็จบอยู่ในชาตินี้แหละ บ่ต้องไปสร้างบารมีเพื่อสิไปนิพพานชาติใหม่ดอก บ่ได้สร้างบารมีเพื่อสิได้เป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งในชาติหน้าดอก บ่ได้สร้างเพื่อว่าสิไปสวรรค์พรหมโลกอิหยัง แต่ว่าบัดนี้เฮ็ดจั่งใดเฮาสิรักษาจิต รักษาความคิดของเฮาได้ ให้มันแน่นหนาขึ้นกว่าเก่าอีก โดยมีวิธีก็คือว่าให้ทุกคนจับจุดอุณาโลมนั่นแหละ ให้ฝึก ให้ฝึกให้มันเป็น คือมันสิคุมได้สองด้าน ด้านที่หนึ่งก็คือคำบริกรรม ด้านที่สองคืออาการปีติที่มันเกิด มันก็เป็นจุดดีอยู่อย่างหนึ่ง มันก็เป็นตามลำดับของไผของมันนั่นแหละ คือว่าในขณะที่เฮาบ่ทันได้สามารถเข้าถึงปัญญาได้ในความรู้อันสูงสุด โดยการรู้เท่าทันนั่นแหละ ปัญญาก็ดี รู้เท่าทันสิ่งที่มากระทบทั้งเบิดทั้งตาหูจมูกลิ้นกาย ใจมันสิบ่คิดไป บึ๊บ หยุดเลย นั่นปัญญา มันเป็นสื่อของการดับทุกข์ล่ะ ปัญญาก็ดี <coughs> ทีนี้เฮ็ดจั่งใดก็ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิประคองความรู้สึกนึกคิดของเฮาให้อยู่ในอารมณ์อันเป็นกุศลได้ จึงมีการฝึกหัดด้วยการจับจุดอุณาโลม จุดอุณาโลมหรืออาการปีตินั่นแหละ เป็นเครื่องยืนยันว่าเฮาเป็นผู้อยู่ในฌาน คำบริกรรมก็ว่าไป บัดนี้ความรู้สึกที่เกิดอาการปีติขึ้นในระหว่างกลางหน้าผาก เป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้อยู่ในฌาน คำว่าฌานนี่เฮ็ดให้เฮาไปเกิดที่พรหมโลกได้ แล้วก็ให้สังเกตความรู้สึกของเจ้าของว่าบ่ได้กังวล บ่ได้เร่าร้อนกับเรื่องใด เพื่อป้องกันตัวเองนั่นแหละ เพราะความตายมีได้ตลอด มันบ่ได้ว่าต้องป่วยได้จั่งตาย ต้องอายุเท่านั้นเท่านี้ได้จั่งตาย ความตายมีได้ตลอดเลย เฮาจึงทำสติให้มันดี ด้วยการทรงอารมณ์มันเป็นกุศลหรือทรงฌานนี่เอง พวกนั้นสิเฮ็ดได้บ่น่ะ รู้จักอยู่บ่ จุดอุณาโลมอาการปีติที่มันเกิดขึ้นระหว่าง เฮ็ดเป็นหรือยัง บ่ทันเป็นเนาะ หรือเป็นแล้ว หรือเป็นกว่านั้นอีก <laughs> อาการซ่าซ่า ที่แรกมันสิไหลจากสันจมูก ดังเฮาก่อน มันก็ขึ้นมานี่ แล้วมันสิเป็นนิ่มๆ นวลๆ สบายๆ นะ เวลาเฮาย่างไปย่างมาหรือทำงานอยู่กินข้าวอยู่ มันก็เกิดขึ้นได้นะ ทุกคนต้องอาศัยการฝึก ฝึกเพื่อป้องกันไว้ บ่ให้เฮานั่นคิดออกไปนอกลู่นอกทาง ออกไปในทางให้เกิดอารมณ์บ่ดีนั่นแหละ จึงบอกว่าให้ทรงอารมณ์มันเป็นกุศลไว้ ป้องกันตัวเองเด้ <coughs> อย่างน้อยๆ ตายไปสวรรค์พรหมโลกมันก็ยังดีกว่าอย่างอื่นเด้เนาะ แม่นบ่ล่ะ จั่งว่าให้ฝึกเอา เฮ็ดเอา ในหนังสือนั่นแหละ ถ้าเว้นแล้วก็บ่ต้องฝึกอิหยังยาก แค่เรา โอ้ กูรู้จุดมึงแล้วเนี่ยก็จับโลด แม่นผู้บ่ทรงให้มันเกิดอาการปีติก็ตาม รู้จุดมันแล้ว จุดมันคือใจ จุดมันคือความคิด กูต้องควบคุมความคิดให้ได้ ควบคุมอยู่ตรงนี้ เห็นหยังก็ซ่าง บ่ต้องไปคิดในเรื่องใดเลย ในความพอใจและบ่พอใจ ได้ยินหยังก็ตาม ตา หู จมูก ลิ้น กาย สัมผัส อิหยังก็แล้วแต่นี่ ถ้าเฮาหยุดความคิดได้ บ่คิดไป บ่ปรุงแต่งไป มันก็บ่อาจสามารถจะเกิดความรู้สึกได้ดอก ถ้ามันบ่อาจสามารถเกิดความรู้สึกได้ ภพมันก็ดับตอนนั้นแหละ จี้เอาอยู่หม่องมันจ่อๆ นี่โลด จักต้นเหตุมันสาเหตุมันล่ะแหม จี้เอาอยู่นี่ เข้าใจเนาะ นั่นแหละ จึงพยายามที่สิคิดถึงเฉพาะพุทโธนี่แหละ หรือบทสวดมนต์บทใดบทหนึ่งที่เฮาเอามาตั้งไว้เป็นเครื่องยึด เพื่อบ่ให้มันฟุ้งซ่านไปในการคิดถึงเรื่องนั้นผู้นั้นผู้นี้อันนั้นอันนี้ ก็ในเมื่อรู้แล้วว่าความคิดทางใด ความคิดอันใดก็แล้วแต่ที่คิดแล้วเกิดความรู้สึก แม้กระทั่งความยินดีพอใจ ภพได้เกิดขึ้นแล้ว ความไม่ยินดีพอใจก็ภพได้เกิดขึ้นแล้วนะ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิบ่มีความรู้สึกทางใจ เนาะ เนี่ย ตัวนี้สำคัญมากๆ เลย ฉะนั้นสติจึงสำคัญที่สุดอีกอันหนึ่งนั่นแหละ จึงบอกว่าหาวิธีให้รู้ให้ทัน อย่าคิดปรุงแต่งออกไปในตาหูจมูกลิ้นกายไปกระทบกระทั่งสัมผัสสัมพันธ์อันนั้นอันนี้ เคยยินคำว่าดับผัสสะบ่ ผัสสะกันล่ะคือความรู้สึก ความรู้สึกทางตา ความรู้สึกทางหู พอใจเลย เห็นปั๊บพอใจเลย เห็นปั๊บซังเลย นั่นแหละเอิ้นว่าผัสสะทางตา ผัสสะทางหู ได้ยินเขาเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ บ่พอใจเลยนะ หรือว่าพอใจเลยเนี่ย เรียกว่าผัสสะเด้อ ผัสสะก็เป็นปัจจัยเกิดเวทนาอยู่แล้วเนาะ แน่ มันจะไปไสวะ คือความรู้สึกสุขกับทุกข์ พอใจกับไม่พอใจเนี่ย ไอ้ตัวไม่สุขไม่ทุกข์มันบ่ทันได้รู้เรื่องปานใดดอก ไอ้ตัวอุเบกขานั่นแหละ พยายามดับผัสสะนั่นเอง วิธีดับผัสสะก็คือรู้เท่าทันความคิด ในขณะที่ตา หู จมูก ลิ้น กายไปกระทบกระทั่งนั่นเอง ถ้าเฮาบ่คิดไปแล้ว ผัสสะมันก็ดับของมันเอง นั่นแหละ จับเอาหม่องความคิดนี่เด้อ ง่ายๆ จับเอาหม่องนี่แหละ มึงสิคิดไปหยัง คิดไปเกิดไปตายหม่องใดอีกนะ นั่นแหละ บุญที่แท้จริงนั่นน่ะ บ่แม่นพิธีเด้อ คือความสงบในตัวเองเนี่ย บุญ มันบอกว่าพระก็เอาบุญให้ไผบ่ได้เด้ <laughs> พระพุทธเจ้าก็เอาบุญให้ไผบ่ได้ ภาษาหยังกับเฮาสาวกเนาะ เว้าขนาดนั้นแหละ บุญเกิดจากไสเอา บุญเกิดจากตัวเฮาเองเด้เนาะ เฮาต้องทำความสงบกับตัวเองเนาะ แม่นบ่ล่ะ พระบ่ได้เอาก้อนบุญให้ไผเด้ พระก็บ่แม่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไปเสกนั่นเสกนี่ไผอีก นั่นแหละ ฉะนั้นเฮาต้องทำความเข้าใจกับคำว่าบุญของเจ้าของก็ให้ดีกัน บุญก็แปลว่าความสงบเย็นนั่นแหละ เฮ็ดจั่งใดสิสงบเย็น ก็จะคิดปรุงแต่งในความอยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็นตั๊ว แต่ใจตัวเดียวคือเก่า อิหยังอิหยังก็ดี ควบคุมความคิดไว้ จักสาเหตุมันแล้วว่า กุมเอามันอยู่หม่องนี้แหละ กลับไปใช้ชีวิตประจำวันอิหยังก็แล้วแต่ พยายามถิ่มให้เร็ว ในตาเห็นเรื่องนั่นเรื่องนี้ก็ตาม ในหูได้ยินเรื่องนั้นนี่ก็ตาม <coughs> ในจมูกได้กลิ่นนั่นกลิ่นนี่ ไอ้กลิ่นหอมมันบ่ค่อยว่าปานใดดอก ไอ้กลิ่นเหม็นที่เหม็นแม่มึงแท้ก็ว่าเนาะ <laughs> ยิ่งไปเหยียบมันด่าไปเลยแล้วเนาะ <laughs> ไผขี้ก็ว่า <laughs> ยังไปถามหาเจ้าของมันอยู่เด้ ยังไปถามหาเจ้าของมันอยู่ แทนที่สิดับความคิดตัวนี้ อย่าไปถามหาเจ้าของแหม คือไฟไหม้หัวเนี่ยเนาะ ไผจูดยังไปถามหาผู้จูดอยู่เนาะ ไฟไหม้หัวเฮานี่นะ จักซะละ คือบ่ดับไฟซะก่อนเนาะ <laughs> สาเหตุมันทั้งเบิด ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน เกิดก็พาใจ คือความคิดทั้งหลายน่ะพาเกิดพาตายก็ดี อันบ่พาเกิดก็หยุดความคิดได้ ได้สติจึงสำคัญที่สุด เอาละ พอ สงสัยหยังจั่งถามอันมื้ออื่น